สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมจันในช่อง PjanTV วันนี้จะมาเปลี่ยนยางรถมอเตอร์ไซค์ จะทำเป็นหรือเปล่านะครับก็ลองดู ยังไงชมก็บอกด้วยนะครับถอดตรงไหนก่อนแกะตรงไหนก่อนนะครับ วันนี้จะลองเปลี่ยนยางรถดูว่าจะไปซื้อกับข้าวนะครับรถยางแบนยางรั่ว นะครับ เตรียมเครื่องมือมาไม่รู้จะครบหรือเปล่า จะถอดไม่รู้จะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับ ก็ ขอคำแนะนำด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์มันก็ เปลี่ยนกันยังไงนะครับก็ลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ จะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับถอดตัวไหนก่อนเนี่ย อากาถอด ในประแจเบอร์ 10เดี๋ยวดูในรถประแจในรถมีไหม ให้น้องกาก้า <laughs> เปลี่ยนซอย มันจะเปลี่ยนบ่บุ เสียงรบกวนต้องขออภัยท่านผู้ชมหลายๆด้วยครับเพราะว่า อยู่ข้างถนน <laughs> รถแล่นไปแล่นมานะครับต้องขออภัยนะครับที่มีเสียงรถยนต์เสียงรบกวนนะครับ เป็นตาเปลี่ยนได้บ่กะ นะเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนมา
ไม่เป็น
เปลี่ยน <laughs> อากันลองหาเปลี่ยนยาง แต่จะโทรถามลุงว่าเปลี่ยนแบบใดเหตุแบบใด ลองเปลี่ยนเบิ่งมันจะคือบ่ หมุนมาทางนี้ หมุนมาทางนี้ นั่นแหละ พอก่อนพอก่อน หมุนข้างล่างออกก่อนเอาข้างล่างออกก่อน เอาสเปรย์โซนิกฉีดเกี่ยวก่อน ล่างสนิมก่อนเอาหมุนออก บ่เป็นก็โทรถามลุงเอาครับ ผ่าเสร็จมือครับ จะก็เฮ็ดแบบนี้บ่เปลี่ยนยางก็ได้ ให้ปล่อยลมออกหมดยัง เหยียบแล้วปล่อยลมออกให้หมดนะครับ จักแม่นแบบนี้บ่ โทรถามลุงดอกว่า นะ ลุงบอกว่างัดยางงัด ตรงขาม ด้านจุกออกก่อนนะครับ ยางมันย้อนมันจะได้งัดง่ายก็สันว่า นี่ครับ นี่ นี่ ไปยกเอาล้อมาไป อย่างใน ซึมแล้วเปลี่ยนใหม่เลย วางลงตรงนี้ พอดีมียาง ออกรถให้ลูกชายลูกชายก็ ออกมาได้มือเดียวลูกชายก็เปลี่ยนเป็นล้อโล เปลี่ยนยางหน่อย มาแล้วน้ำแฟบทาก่อนแม่มันก็ค่อยออกไง เอาละ เรียบร้อย ยางมันโหลนไปแล้วนี่ เปลี่ยนเลย นั่นเปื่อนมืออย่าไปจับ ปืนนี่มันใส่กันได้บ่ เอาล้อแม็กใส่เลยมั้งนี่จะได้เท่ฮะ เอาล้อใส่เลยเอาล้อแม็กนี่ใส่ เตียวลูกปืน ปืนเบอร์เดียวกันวะ ใส่ล้อแม็กเลย 6301เบอร์ลูกปืนอีกฝั่งหนึ่ง6301ข้างหนึ่งเบอร์ยัง6201ข้างนี้6301เปลี่ยนเอาล้อแม็กใส่เลยป่ะ ฮะ เท่ไหม เอาล้อนี่ใส่นั่นเลย ดีไหม ฮะดีไหมดีไหม เดี๋ยวหา เหล็กแบนมาต่อกับลูกปืนออกตีลูกปืนออกเปลี่ยน ตีลูกปืนออกที่ลูกปืนจะออกวะ นะบ้านนี้ ลูกปืนตีออกแล้ว เปลี่ยนทั้งหล่อเลย เกี่ยวอย่างในมาไป อย่างในอยู่ข้างล่างอ่ะอยู่ชั้น ไปออกรถเวฟ125มาให้วันเดียวเปลี่ยนล้อเลย เอาล้อขอบโลใส่ เอายางเล็กๆใส่ นี่พอดีรถคันนี้วิ่งซื้อกับข้าวจะไปซื้อกับข้าวอีกแล้ว ยางแวบ พอดีมียางมีล้อก็เลย ใส่เลย ลองดูที่มันจะเข้ากันได้หรือเปล่า โอเคน่าจะได้นะครับ ก้ายางในมา ได้ล้อแม็กของเวฟ125อย่างสวยเลยของใหม่ ถอดออกจากรถใหม่อะครับ แกะออกมาเลย นี่ครับ เอาสูบมาเอาสูบมา ใส่ยาง ก่อนใส่ยางต้องเติมลมสักหน่อยเห็นลุง อันนี้คือทำตามที่ลุงบอกมานะครับ ก็ล็อกน็อตตัวหนึ่งให้มันตึงๆหน่อยเราก็เติมลมนิดนึงมา ไม่เอาอันนั้นเอาสาย มา เอาเติม สูบ เห็นลุงบอกว่า ใส่จุกมันใส่ยากนะครับใส่ตรงนี้ใส่ยากเดี๋ยว หาอะไรมาลอง งัด มีแผ่นพลาสติก แผ่นพลาสติกใสๆ อะไรก็ได้นะครับแล้วมาลอง เดี๋ยวขอบกระทะ ขอบล้อจะเป็นรอยนะครับ เอาเหล็กแย่เข้าไป ถ้าไม่แผ่นยางรองเดี๋ยวขอบนี้มันจะเสียเป็นรอย นะครับ แล้วก็ดันเหล็กเข้าไป แล้วก็งัดออกมา แล้วเอาจุกใส่ จุกใส่นะครับ เห็นลุงบอกว่าทำตามที่ลุงบอกมานะครับ ตรงนี้ก็เหล็ก ยางสามารถดึงออกได้เลยนะครับ ไหนน็อตล็อกยางอยู่ไหน เอามา เร็วๆ ล็อกไว้นิดหนึ่งนะครับ จะขึ้นขอบพอดีเลยครับ ขอบ ถ้าไม่ขึ้นขอบหรือยังก็จะเบี้ยวนะครับ โอเคแล้วครับ ใกล้จะสำเร็จแล้ว มันฝาครอบโซ่ขนาดนี้ใส่ ฝาครอบโซ่ ฮะ ที่ใส่ บอกมา ฮะ
ไม่ได้แวะอู่เลย
เดี๋ยวก็หายมาไว้ ใกล้จะสำเร็จแล้ว เรียบร้อยครับ โอเคเลย ยังเท่เลยได้ล้อแม็กใส่ สำเร็จแล้ว เนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยออกมาได้มือเดียว เปลี่ยนล้อโลเลย ก็เลยมาใส่คันนี้ครับเนี่ย เท่ป่ะ อาจจะโอเคอยู่ครับ เปลี่ยนยางหนาอีกนะครับ ล้อแม็กก็ใส่บ่ได้มันเป็นดำเบรกอะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้คลิปนี้จะยุติไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคราวหน้าครั้งต่อไปรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับออกจากบ้านก็สวมแมสสวมหน้ากากนะครับป้องกันตัวเราเองให้ปลอดภัยจากโรคร้ายนะครับเจอกันคลิปหน้าผมจันในช่อง PjanTV ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ